ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ โดยสื่อเยอรมันตีข่าวนะผมถึงทีมชาติไทยก่อนเกมพบกับทางด้านของฝั่งไต้หวัน ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่มาสดาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงสนามในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 4 ช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคม โดยที่มีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมชาติไต้หวันในวันที่ 14 ตุลาคม เวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามไทเปมูนิสิปัลสเตเดียมประเทศไต้หวัน อิชิอิจำเป็นต้องพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น เพื่อรักษาโอกาสในการผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลเอเชียนคัพในครั้งนี้ ล่าสุดทางบิลนะครับผมสื่อยักษ์ใหญ่ของจากประเทศเยอรมนีรายงานข่าวหน้าหนึ่งระบุเลยนะว่าทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจและก็มีโอกาสสูงที่จะบุกคว้าชัย เหนือไต้หวันถึงถิ่นในครั้งนี้โดยสื่อดังกล่าวยังกล่าวถึงนิโคลัสมิเกลสันลูกครึ่งเดนมาร์กไทยว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้ซึ่งเบลรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่ามิเกลสันปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร SV เอเวอร์สแบรกทีมจากจ่าฝูงศึกบุนเดสลีกา 2 เยอรมนีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้วมากถึง 8 นัดเก็บได้ 19 แต้มจากผลงานชนะไป 6 เสมอ 1 แพ้ไป 1 พร้อมกับยกตัวอย่างว่าแข้งรายนี้มีพัฒนาการที่โดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาตินอกจากนี้บิลยังกล่าวถึงวินเซนต์ วากเนอร์โค้ชของ SV เอเวอร์สเบิร์กกล่าวว่าคือผู้ที่สามารถจะดึงศักยภาพของมิเกลสันออกมาได้อย่างเต็มที่ส่งผลดีทั้งต่อสโมสรและก็ทีมชาติอีกทั้งยังคงชื่นชมความเป็นมืออาชีพของนักเตะที่ดูแลร่างกายเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาในการเดินทางกลับมาเล่นให้กับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์สื่อเยอรมนียังระบุด้วยนะว่าสโมสรในบุนเดสลีกาให้ความสนใจมิเกลสันมานานแล้วและเชื่อว่าการโชว์ฟอร์มกับทีมชาติไทยในเกมบุกไต้หวันในครั้งนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญของเจ้าตัวในการยืนยันศักยภาพระดับนานาชาติที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทีมชาติไทยเองภายใต้การคุมทีมของมาสดาอิชิเตรียมที่จะลงสนามพบกับทีมชาติไต้หวันวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 17:30 น.แฟนบอลไทยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทรูวิชั่นนาวและก็ YouTube BG Sport นะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยโย 23 ปีพบกับทีมชาติจีนโดยกันนี้ความเคลื่อนไหวก่อนที่โค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่อนตระกุลนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยU23 ปีบุกถิ่นแผ่นดินมังกรลงสนามนัดที่ 2 ทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะพบกับทีมชาติจีนวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณคุนหมิง Training Center Main Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport Television Now โดยเปิดโผ 11 ตัวจริงคาดทัพช้างศึกทีมชาติไทยU23 ปีปะทะกับทีมชาติจีน โดยงานนี้มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูจะเป็นชนพัฒน์บุญเลิศกองหลังงานนี้ก็จะเป็นอัครพลแสงทอง ชนพัฒน์บัวพันธ์ วิชั่นอินอาราม และก็พลเอกมณีกร กองกลางก็จะเป็นสินธาบุญรา อิครันสันรน คณะคำยก ธนกิจโชติเมืองปัก และก็ธนาวุฒิโพชัย กองหน้าก็จะเป็นยศกรบุรพา เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าทีมชาติไทยชุดU23 ปีในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร ในช่วงของเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ประชากรมากกว่า 500,000 คน คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกเลยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งประชากรเพียงแค่ 500,000 คนนะฮะ และเป็นทีมที่คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกได้ โดยทางนี้ทีมนั้นก็มีชื่อว่าหมู่เกาะแคปเวิร์ฟประเทศเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติก สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่หลังจากที่คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเมื่อปี 1975 โดยแคปเวิร์ฟเองได้กลายมาเป็นประเทศที่มีการพื้นที่เล็กที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ที่สามารถผ่านไปเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้สำเร็จด้วยขนาดเพียงแค่ 4,033 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าจังหวัดหนองบัวลำพูนของประเทศไทยเล็กน้อยทำลายสถิตินะฮะของเดิมจากกาตาร์เจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2022 ที่มีพื้นที่ 11,571 ตารางกิโลเมตร นอกจากจะเล็กในเชิงพื้นที่แล้ว แคปเวิร์ฟเองยังเป็นประเทศที่มีประชากรเพียงแค่ 527,326 คน ตามข้อมูล World Master ซึ่งนับเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดอันดับที่ 2 ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกรองจากไอร์แลนด์เพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้น โดยหมู่เกาะแคปเวิร์ฟเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสก่อนจะประกาศเอกราชให้ในปี 1975 โดยปัจจุบันประเทศนี้ถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีประชาธิปไตยมั่นคงที่สุดในทวีปแอฟริกา มีเสรีภาพสื่อมวลชนสูง และก็ระดับการคอร์รัปชันต่ำที่สุดในประเทศหนึ่งทวีป ในด้านของกีฬาแม้ว่าก่อนหน้านี้นักเตะเชื้อสายแคปเวิร์ฟหลายคนเลิกเล่นให้กับชาติอื่นอย่างเช่นเฮนริก รักสันจากสวีเดน แพทริก วิเอราจากฝรั่งเศส และก็นานี่โปรตุเกสนะฮะ แต่ว่าสมาคมนะผมฟุตบอลแคปเวิร์ฟไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มวางรากฐานใหม่เพื่อจะสร้างทีมชาติของตนเองอย่างจริงจัง หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานในปี 2010 นะฮะ และก็ประเทศจีนให้กู้เงินมากกว่า 12.7 ล้านยูโร เพื่อจะสร้างสนามกีฬาแห่งชาติความจุ 15,000 ที่นั่ง รวมถึงได้รับ งบสนับสนุนจากฟีฟ่าผ่านโครงการฟีฟ่าฟอร์เวิร์ดอีกประมาณ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อนำไปพัฒนาสนามในท้องถิ่นทั่วประเทศโดยสมาคมฟุตบอลแคปเวิร์บใช้กลยุทธ์ 3 ด้านในการพัฒนาทีมชาติ 1. พัฒนาฟุตบอลภายในประเทศให้มีมาตรฐานเพื่อจะผลักดันนักเตะไปเล่นในต่างแดน 2. ทาบทามนักเตะเชื้อสายแคปเวิร์บจากทั่วโลกให้กลับมาเล่นในบ้านเกิด 3. มอบความไว้วางใจแก่โค้ชบูบิสตาที่คุมทีมต่อเนื่องมายาวนานมากกว่า 5 ปีเพื่อสร้างความมั่นคงในแนวทางในการเล่นนักเตะชื่อดังหลายคนในทีมชุดนี้เช่นไบรอัน เบนเดสกัปตันทีมสโตบิราสตีเวนส์โมราล่าปีโก้วินรีเชเมนโดและก็ ไดรอนบริฟาเมนโตล้วนแล้วก็เติบโตนะครับผมมาจากทีมเยาวชนยุโรปแต่เลือกกลับมารับใช้ทีมชาติของบรรพบุรุษอย่างภาคภูมิใจ เป็นว่านี้นะผมก็เป็นการพูดถึงประเทศนะฮะหมู่เกาะแคปเวิร์บที่เรียกว่าเคยเป็นเมืองขึ้นแต่ตอนนี้พวกเขานั้นก้าวข้ามขีดจำกัดของประเทศของพวกเขาไปแล้วโดยการเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง 5 สิ่งที่แฟนบอลอยากจะเห็นทีมชาติไทยบุกเยือนไต้หวันศึกคัดเอเชียนคัพ 2027 ในช่วงเย็นนี้ หลังจากที่ทางด้านของทางฝั่งนะผมทีมชาติไทยชนะไต้หวันไป 2-0 แฟนบอลก็คาดหวังมากขึ้นทั้งการใช้กองหน้าอาชีพเกมรุกเฉียบคมความกระหายไล่บี้และก็แนวรับที่นิ่งกว่าเดิมในเกมที่ต้องดวลกับไต้หวันกันอีกครั้ง 14 ตุลาคมเวลา 17:30 น.เดี๋ยวกันนี้เรามาดูกันที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันครับ หยุดฟอร์ไนท์และก็ใช้กองหน้าธรรมชาติซะเมื่อเข้าใจได้ว่าการถอนตัวของปรเมศ อาจวิไลและก็สุภชัยใจเด็ดแถมไม่เรียกธีรศิลป์กลับมากู้สถานการณ์มันจึงจำเป็นจะต้องที่มาสดาอิชิอิต้องปรับมาการเล่นนี่คือประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดหลังการแข่งขันการใช้ระบบฟอร์ไนท์ไม่ตอบโจทย์ในตอนนี้ การที่เบนจามินเดวิสต้องถอยลงมาแล้วก็ล้วงบอลบ่อยครั้งทำให้เกมรุกขาดจุดพักบอลและก็ตัวยืนค้ำไปแดนหน้าอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่แฟนฟุตบอลและก็ผู้สันทัดลูกหนังไทยต่างอยากจะเห็นกับการกลับไปใช้กองหน้าอาชีพที่มีสัญชาตญาณในการจบสกอร์และก็การยืนตำแหน่งที่ดีกว่าเพื่อจะให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างที่เป็นธรรมชาติในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นการส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงสนามตั้งแต่นาทีแรกหรือว่าให้กองหน้าตัวเป้าได้มีเวลาในสนามมากยิ่งขึ้นน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมต่อมาข้อที่ 2 เล่นด้วยความกระหายบทบี้ให้เหนือกว่าทั้งเกมแม้ว่าจะมีคำชื่นชมถึงความทุ่มเทที่มากขึ้นในครึ่งหลังของนัดแรกจนสถิติในการบุกแทบจะอยู่ในดินแดนไต้หวันตลอด 90 นาทีแต่แฟนฟุตบอลยังคงอยากจะเห็นความกระหายในระดับต่อเนื่องในเกมที่ไชนีสไทเปการปล่อยให้เกมอึดอัดในช่วงต้นของการแข่งขันโดยเฉพาะการสร้างโอกาสได้ยิงเพียงแค่ 6 ครั้งในครึ่งแรกนั้นแม้จะครองบอลได้มากถึง 65% เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักสิ่งที่หลายๆคนคาดหวังก็คือการบดบี้ขยี้ไต้หวันตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกให้จงได้ต่อมาข้อที่ 3 ปิดสกอร์ให้เฉียบคมกว่านี้จะได้ไหม ปัญหาเรียกว่าใช้โอกาสเปลืองเป็นเสมือนรอยด่างบนเสื้อของทีมชาติในระยะหลังที่ยังคงชักไม่ออกการมีโอกาสมากมายแต่ว่าแปรเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้นั้นไม่เพียงแต่ทำให้เกมยากขึ้นทว่ามันยังคงเพิ่มความกดดันให้กับทีมโดยที่เรียกว่าไม่จำเป็นอีกด้วยข้อที่ 4 สมาธิความนิ่งของแนวรับนอกเหนือจากความเฉียบคมที่ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ของทัพช้างศึกช่วงหลังอีกสิ่งที่ไม่อาจจะมองข้ามเลยก็คือสมาธิโดยเฉพาะในเกมรับจุดที่ทีมชาติไทยมักจะพลาดบ่อยในช่วงสำคัญของเกมไม่ว่าจะเป็นการเสียบอลง่ายหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าการยืนตำแหน่งที่หลุดในจังหวะการครอสของคู่แข่งในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะประเด็นร้อนก่อนเกมที่ทีมชาติไทยต้องเจอกับไต้หวันในช่วงของค่ำคืนนี้และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ